บทที่ 3 แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ผู้คนยังเหมือนเดิม part ที่ 2 หลังจากที่อดทนกับแสงอันระยิบระยับที่ส่องผ่านเปลือกตาอย่างเจือจาง แสงสีขาวก็ได้แผดเข้ามา มันเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ของต่างโลก ในคราวนี้มีคนร่วมทางมาด้วยประมาณ 30 ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ได้ส่งแยกกัน แต่กลับเลือกที่จะส่งมาในคราวเดียว เพียงไม่นานฉันนั้นหมดข้อสงสัย ฉันเข้าใจถึงเหตุผล คนนำทางที่กำลังนับจำนวนผู้เดินทางด้วยใบหน้าขาวซีด ทุกคนที่มาถึงแล้ว รีบตรวจสอบเอื้อนของตัวเอง รวมถึงสุขภาพของตัวเองด้วย คนนำทางรีบวิ่งออกไปโดยที่ยังไม่ทันพูดจบ หลังจากนั้นใครอีกหลายคนต่างก็ทิ้งสัมภาระของตัวเองและรีบตามไป เฮ้ย เหตุผลก็คือ ต่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันสารพิษ แต่ว่าในวินาทีที่ร่างกายรับสารพิษเข้ามาอย่างกระทันหัน หลายคนยังทนกับมันไม่ไหว ในระหว่างที่ยังไม่หายดีจะเกิดอาการคลื่นไส้อย่างรุนแรง นั่นอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ จึงเป็นผลทำให้ต้องออกเดินทางไปเป็นกลุ่มๆ การสอบก็ห่วย การรับมือกับผลข้างเคียงหลังเดินทาง ก็ห่วยไม่ต่างกันวะ ได้ยินจากชาโซฮีว่าเอกชนมีอำนาจในประตูมิติมากกว่ารัฐบาล ให้กล่าวก็คือรัฐแทบจะไม่แยแสประตูมิติเลย หรือว่ามีนอกมีในกันนะ ฉันพบความไม่ชอบมาพากล แต่ก็ตัดสินใจที่จะไม่เก็บมาคิดให้ปวดหัวแต่อย่างใด เก็บไว้คิดสนุกสนุกวันหลังดีกว่า ว่าแต่เขาดันด้นเดินทางไปยังต่างโลกกันทำไม ทั้งที่รู้ว่าจะพบเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากขนาดนี้ ความสงสัยผุดขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าสมาธิของฉันในตอนนี้มันกำลังจดจ่ออยู่กับทิวทัศน์ของฐานทัพในต่างโลก ขณะที่ฉันเดินชมทัศนียภาพอย่างไม่รีบร้อน คุณลุงคนหนึ่งเดินออกมาจากอาคารหลังแรก ไม่อยากจะเชื่อว่าอาคารสำหรับให้ผู้โดยสารอาเจียนโดยเฉพาะจะถูกสร้างขึ้นมาใกล้ๆกันกับประตูมิติ เฮ้ย ไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย คุณลุงที่เดินโซซัดโซเซออกมาจ้องหน้าฉันพร้อมกับส่งเสียง เออคุณไม่เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ครับ ผมสบายดี โอ้ คุณเป็น Pathfinder ใช่ไหม Pathfinder อะไร คนนำทางในต่างโลกนั่นเหรอ <laughs> ไม่ใช่ ได้ยินว่าแม้แต่พวก Pathfinder เองก็ยากที่จะไม่รู้สึกอะไรหรือว่าไม่เป็นอะไร เอ๊ะ หรือคุณจะเป็นคนของรัฐบาลเหรอ ไม่ใช่ครับ แจ็คเก็ตนักสำรวจ กางเกงนักสำรวจ เป้สะพายหลังใบเล็ก แค่ดูก็น่าจะรู้แล้วไม่ใช่หรือยังไงว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ภาครัฐน่ะ ผมแค่มาเดินเล่น คำตอบของเรานั้นฟังดูเข้าท่าหรือเปล่านะ คุณลุงเพียงแต่พยักหน้ารับทำนองที่ว่านั่นสินะ เหมือนกับไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร ฉันไม่ได้มีภูมิคุ้มกันพิษมาตั้งแต่เกิด หลังจากกัดฟันอดทนเอาตัวรอดท่ามกลางความเจ็บปวด ในที่สุดก็มีภูมิคุ้มกันพิษในต่างโลกสักที นับว่าตอนนี้แทบไม่รู้สึกอะไร มันคงเป็นรางวัลสำหรับความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมด ขณะที่คุณลุงส่ายหน้า เสียงอึกกระทึกดังมาจากตึกดูแลผู้โดยสาร พวกคุณต้องอยู่ที่นี่อย่างน้อย1 เดือน เอ๊ะ ทุกคนเป็นมือใหม่กันหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ที่นี่เป็นยังไงกัน ฉันถามเป็นเพราะว่าเก็บความสงสัยเอาไว้ไม่อยู่ โอ้ ที่นี่แต่เหรอแปลกตาใช่ไหมล่ะ ยังกับพวกยุคกลางเลยล่ะ บริเวณโดยรอบถูกตกแต่งให้เหมือนกับหมู่บ้าน สมัยที่ยังกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด ตัวฉันเคยเห็นหมู่บ้านของต่างโลกมาก่อน มันก็คล้ายๆกับแบบนี้เนี่ยนั่นแหละ ทิวทัศน์ของหมู่บ้านในเขตห่างไกล มันมักจะดูคล้ายกับสิ่งที่อยู่ในภาพยนตร์ หรือว่าการ์ตูนแฟนตาซีที่เกี่ยวข้องกับยุคกลาง สิ่งที่ต่างออกไปก็คือทุกคนที่นี่ไม่ใช่ชาวต่างโลก แต่เป็นมนุษย์โลกยุคใหม่ คอนเซปต์สวนสนุกอย่างนั้นเหรอ พวกเขาตกแต่งแบบนี้เป็นเพราะว่าต้องการตบตาชาวต่างโลก ถึงกับลงทุนเปิดร้านค้า ขายอาหาร แล้วก็เปิดโรงแรมด้วยคอนเซปต์ยุคกลางเลยล่ะ เพื่อซ่อนประตูมิติจากสายตาชาวต่างโลกนั่นเหรอ เพื่ออำพรางนะ ถ้าหากว่าชาวต่างโลกพบประตูมิติแล้วก็ <laughs> พวกเราได้เหนื่อยแน่ ที่นี่ถูกตกแต่งอย่างแนบเนียนให้เหมือนกับหมู่บ้านโดยรอบ ถึงแม้ฉันจะไม่รู้ว่าพวกเขารับมือกับการตรวจสอบจากทางอาณาจักรได้ยังไง แต่มันก็เป็นวิธีที่ได้ผลเลยทีเดียว <laughs> เจ้าเล่ห์จริงๆ นั่นคือคำแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว พวกเขาลงทุนสร้างทั้งหมดนี่เพียงเพื่อไม่ให้ชาวต่างโลกตระหนักถึงการดำรงอยู่ของโลก พูดได้คำเดียวว่าเจ้าเล่ห์มาก ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะ คุณลุงจะไปไหน ผมน่ะเหรอ แม่น้ำใกล้รุ่งสาง เดินไปสักครึ่งวันก็ไปถึงแล้ว คุณรู้จักไหม ไปทำอะไรเหรอ ตกปลานะ ได้ยินว่าปลาที่ต่างโลกรสชาติเยี่ยม เฮ้ย ไม่เห็นจะเคยคิดแบบนั้นเลยสักนิด โอ้ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณชอบตกปลาก็ควรไปลองสักครั้งนะ ผมขอตัวละพยายามเข้าละ ถุงตกปลาที่ยาวและดูแข็งแรงแนบติดอยู่กับแผ่นหลังของคุณลุงที่เดินจากไปด้วยรอยยิ้ม ถือเป็นโอกาสอันดีในการเรียนรู้มุมมองของคนสมัยใหม่เกี่ยวกับต่างโลก ถ้าปลายทางเป็นแม่น้ำระวังตะไคร่น้ำสีแดงเอาไว้นะครับ จริงอยู่อีกฝ่ายดูเหมือนจะเคยไปมาแล้วหลายครั้ง แต่ฉันคิดว่าควรที่จะเตือนเอาไว้สักหน่อย สำหรับตอนนี้สิ่งที่ฉันกำลังสนใจก็คือ ตัวอย่าง2ชุดจากรอบนอกป่าเมวิด้าสินะ และ สวัสดีครับอึนซูรีทีวีครับผม เอาละวันนี้เราจะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับความผันผวนของป่าเมอร์ดิวด้ากัน แต่ว่าก่อนหน้านั้น ผมจะถ่ายทอดขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนออกเดินทางเข้าป่าเบอร์มิวด้า ยูทูบเบอร์คนเดิม ตั้งแต่วันแรกที่ได้กลับมา ฉันได้ทราบว่ามียูทูบเบอร์ทำงานอยู่ในต่างโลก นี่จึงไม่ใช่ข้อมูลที่แปลกใหม่ แต่ว่ายังไงก็ดี ปัญหาก็อยู่ที่ไอ้ผลไม้ที่มันลักลอบนำเข้ามาด้วย ตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองอาจจะเข้าใจผิด แต่ว่าจมูกฉันนั้นยืนยันแล้วว่านั่นไม่ใช่การเข้าใจผิดแต่อย่างใด กลิ่นเปรี้ยว เผ็ด และฉุนซึมออกมาเล็กน้อย กลิ่นเจือจางมากจนไม่มีใครสังเกตเห็นนอกจากฉัน แต่ว่าปัญหามันก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น ถ้าหากว่าฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่แล้วล่ะก็คงสั่ง ห้ามนำผลไม้ดังกล่าวเข้าออกสถานที่โดยเด็ดขาด ผลไม้นั่นจะปล่อยฮอร์โมนที่สามารถสร้างแรงกระตุ้นและล่อลวงสัตว์ต่างโลกได้ ผมเคยเข้าไปในป่ามาแล้ว2 ครั้ง เรียกได้ว่าเป็นผู้ชำนาญทางคนหนึ่ง เห็นด้วยไหมล่ะครับ <laughs> การสำรวจล่วงหน้าคือสิ่งที่จะต้องทำก่อนถ่ายจริงเสมอ ไอ้หมอนั่นมันไม่ได้โกหก ผลไม้ดังกล่าวคือกลไกที่ป่าใช้หลอกล่อเหยื่อ ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ต้องนำผลไม้จากในป่า แล้วทำไมถึงต้องซ่อนผลไม้จากหน้ากล้องล่ะ ทำไมถึงไม่อยากให้ใครเห็น จะนำผลไม้ที่ลักลอบเข้ามาผลิตเนื้อหา YouTube ในแบบไหนกัน นั่นสินะ ตั้งแต่ก่อนที่ประตูมิติจะเปิด มียูทูบเบอร์จำนวนหนึ่งไม่ลังเลที่จะก่ออาชญากรรม หรือว่าจัดฉากเพื่อให้ช่องได้ยอดวิว หวังว่านั่นจะเป็นเพียงแค่การเข้าใจผิดของตัวฉัน ต้องไม่ลืมว่าในต่างโลก แนวคิดดังกล่าวไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายเลย ก็ตัดฉากครับทุกคน ดูไหมว่าจะเอาผลไม้มาฆ่าตัวเองตายหรือเปล่า ฮงอึนซู ชื่อช่องและชื่อของยูทูบเบอร์ของมันก็คืออึนซูรี ในระยะหลังมันค่อนข้างไม่พอใจช่องยูทูบเบอร์คู่แข่ง เฮ้ยไอชิบะนั่นจัดฉากอีกแล้วเว้ย ถึงจะไม่มีหลักฐาน แต่หลังจากได้ดูวิดีโอของยูทูบเบอร์คนดัง อึนซูก็หัวเสียเพราะว่าชื่อของอีกเพราะเชื่อว่าอีกฝ่ายนั้นจัดฉากเพื่อเรียกคะแนนยอดนิยม มันเป็นแบบนี้เสมอ อึนซูจะวิเคราะห์และด้อยค่าผลงานของคนอื่นๆจากสิ่งที่ตัวเองคาดเดา ดังนั้นแล้วอึนซูตัดสินใจที่จะทำในแบบเดียวกันนี้ วลีที่ว่ามันทำได้ ฉันก็ทำได้ แค่ไม่ถูกจับก็พอ มันคือตรรกะที่ใช้รองรับพฤติกรรมแย่ๆของตน ไม่นานมานี้ขณะที่ไปเยือนป่าเมอร์วิดา มันได้พบกับหัวใจแห่งป่า คริสตัลสีดำ และได้พบกับผลไม้สีแดงจำนวนมากในบริเวณใกล้เคียง แน่นอน อึนซูต้องจ่ายด้วยราคาแพงถึงจะได้ตระหนักว่าผลไม้ดังกล่าวมีฤทธิ์ดึงดูดและทำให้สัตว์ต่างโลกดุร้ายขึ้น ดังนั้นมันต้องการสิ่งตอบแทน หากหวังว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่สุขสบาย ยอดวิวและกระแสคือสิ่งที่สำคัญ กระแสความโด่งดังไม่มีใครจับได้ว่าจัดฉากขึ้นมาจำเป็นอย่างมากสำหรับการพยุงให้ช่องอยู่รอดต่อไป ด้วยเจ้านี่ มันมั่นใจ ในฐานทัพต้องมีพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่แล้ว ป่ากับฐานทัพอยู่ห่างกันตั้งครึ่งวัน กว่าที่สัตว์ประหลาดจะวิ่งมาถึง ใช่ ฉันบังเอิญเข้าไปพัวพันกับสถานการณ์พอดี แล้วก็ยังบังเอิญถ่ายได้อีกต่างหาก การหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองได้ข้อสรุปขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จะต้องออกมาสุดยอดแน่เลย มันรีบมุ่งหน้าไปยังสุดเขตหมู่บ้าน ในจุดที่ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครได้กลิ่นผลไม้ ผ่านทิวแถวอาคารทรงต่ำที่สร้างมาจากไม้สูงและโคลน ผ่านพื้นถนนที่เป็นดินลูกรัง คนรอบข้างต่างยุ่งอยู่กับงานจนไม่มีใครหันมาสนใจ แม้ทิวทัศน์จะเป็นต่างโลก แต่บรรยากาศก็แทบไม่ต่างไปจากโลกยุคใหม่ เป็นเพราะทุกคนล้วนเป็นมนุษย์โลก อึนซูได้มาถึงสุดเขตหมู่บ้านได้อย่างราบรื่น เบื้องหน้าเป็นทุ่งกว้างที่แห้งแล้ง สามารถมองเห็นป่าเมอร์วิด้าได้อย่างเลือนลางจากเส้นขอบฟ้า ในขณะที่แอบนำผลไม้สีแดงออกมาจากอ้อมแขน มันหายใจลึก 2-3 ครั้งโดยไม่รู้ตัว จากนั้นอึนซูใช้นิ้วหัวแม่มือบี้ลงไป แบบเดียวกันกับที่บี้หอมหัวใหญ่เพื่อใส่ลงไปในน้ำซุป <coughs> กลิ่นฉุนจัดจนจมูกระคายเคือง ตามด้วยกลิ่นหวานที่ชวนอ้วก ของเหลวสีแดงขุ่นชนิดที่สามารถถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเลือดได้ มันหยดผ่านหลังมืออึนซูลงไปบนพื้น และทันใดนั้น ของเหลวระเหยในพริบตาเหมือนกับไนโตรเจนเหลวสัมผัสไปกับอุณหภูมิห้อง อึนซูตกตะลึงกับความพิศวงของต่างโลกไปชั่วขณะ โลกใบนี้ช่างเต็มไปด้วยเรื่องประหลาด และความอัศจรรย์ในทำนองเดียวกัน จะช่วยทำให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ <laughs> เมื่อคิดมาถึงตรงนี้อึนซูฉีกยิ้มกว้าง จะทิ้งหลักฐานเอาไว้ไม่ได้ มันซ่อนผลไม้ที่ถูกบีบเอาไว้ในกระเป๋าก่อนจะวิ่งกลับไปที่หมู่บ้านราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่กำลังตรวจสอบเพื่อยืนยันว่ากล้องยังคงทำงานได้ดี ครุม มันได้ยินเสียงสะท้อนอันน่าสะพรึงกลัวมาจากผิวดิน และไม่ใช่แค่ความรู้สึกจากปลายเท้า กระทั่งโสตประสาทก็ยังสัมผัสถึงมันได้อย่างชัดเจน เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่ท่วมท้นการมองเห็นของอึนซูก็คือทรายและฝุ่น ฝูงหมาป่าสคาเวนหลายสิบตัว มันกำลังตะกุยพื้นอย่างดุเดือดจนกระทั่งเกิดเป็นฝุ่นทราย อึนซูไม่รู้ว่าสัตว์ร้ายในต่างโลกไม่ได้อาศัยเพียงแค่ในป่าอย่างเดียว แต่เหนือสิ่งอื่นใด อิทธิพลของผลไม้ดังกล่าว รุนแรงเพียงพอที่จะแผ่ไปถึงป่า อะไรกัน มันรู้สึกราวกับว่าเลือดไหลออกมาจากใบหน้าจนหมด ขณะที่กำลังลนลานจนไม่อาจตอบสนอง ฝูงหมาป่าสคาเวนเข้าประชิดตัวอย่างรวดเร็ว เขี้ยวยาวหลายสิบ น้ำลายสีม่วงตามร่องเขี้ยว สายตาของสัตว์ร้ายที่กำลังคลุ้มคลั่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความหิวกระหายซะเต็มประดา และในวินาทีนี้ หัวของอึนซูมันก็มีเพียงแค่ความคิดเดียวเท่านั้น หนี ต้องรีบหนีแล้ว และทันใดนั้นเอง ลูดิน่า รู้สึกตัวอีกทีแสงสีขาวสว่างขึ้นท่ามกลางกลุ่มหมาป่าสคาเวนที่อยู่ไม่ห่าง ตุบ อาจไม่ใช่แสงที่สว่างเจิดจ้าอะไร แต่อึนซูตกใจเป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ฮงอึนซูไม่ใช่คนเดียวที่ผงะ สัตว์ร้ายที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงเกิดชะงักโดยพร้อมเพรียงกันจนล้มระเนระนาดจากแรงเฉื่อย จากนั้นบางสิ่งผ่านด้านหลังของฮงอึนซูเหมือนกับสายลมพุ่งตรงไปยังกลุ่มหมาป่าสคาเวน ชายที่ปรากฏกายกระทันหันกำลังถือขวานสีฟ้าโปร่งใส ชายคนเดียวกันกระโจนเข้าใส่หมาป่า ตัวเท่ากับหมีที่อยู่ในดงหมาป่า กรับ คมขวานถูกเหวี่ยงสุดแรง หยดเลือดสาดกระเซ็นทุกทิศ เสียงกระดูกแหลกดังกังวาน กรับ กรับกรับ ชายคนดังกล่าวไม่ปล่อยให้โอกาสทองในจังหวะที่สัตว์ป่าชะงักเพราะแสงวาบ เขารีบกระหน่ำสับศีรษะหมาป่ายักษ์อย่างต่อเนื่อง แน่นอน หมาป่าโดยรอบไม่ได้นิ่งเฉย ดอกไม้ไฟที่คล้ายกับเตรียมไว้ล่วงหน้าเริ่มเตรียมระเบิดชุดใหญ่ บรรดาหมาป่าที่กรูเข้าใส่ต่างก็ตกใจจนผงะไปอีกครั้ง และทันใดนั้นเอง เปรี้ยง การโจมตีครั้งสุดท้ายได้ดับลมหายใจจ่าฝูงหมาป่าสคาเวน กริ๊ง ไม่กี่อึดใจถัดมาเสียงกริ่งเตือนให้อพยพก็ได้ดังขึ้น เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ หน่วยรักษาความปลอดภัยรีบกลูเข้ามาใกล้กับฮงอึนซู ฉุกเฉิน บอกให้ด่วนสมทบติดอาวุธมาด้วย รับทราบ คุณเป็นอะไรไหม ฮงอึนซูซึ่งค่อยๆลุกขึ้นโดยที่มีกองกำลังรักษาความปลอดภัยคอยพยุง มันกำลังทุกข์ทรมานกับความว้าวุ่นใจโดยไม่ทราบเหตุผล แล้วก็ตัดฉากนะครับทุกคน เพียงไม่นาน หัวหน้าหน่วยที่ 5 ประเมินว่าสถานการณ์ได้สิ้นสุดลงแล้ว ย้อนกลับไปในตอนที่เห็นกลุ่มหมาป่าสคาเวตครั้งแรกพวกมันเตรียมเพ่นหนีเหมือนกันเป็นเพราะว่ารู้ดีว่าเป็นเรื่องยากที่จะเข้าต่อสู้กับสัตว์ร้ายในต่างโลกด้วยมือเปล่า แต่เพียงไม่กี่อึดใจ พวกมันสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ ฝูงหมาป่าสคาเวนไม่กล้ากลูเข้ามาใส่กลุ่มของตนเหตุเป็นเพราะว่ามีชายคนหนึ่งกำลังยืนเผชิญหน้ากับพวกมันตามลำพังด้วยขวานหยาบๆสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ ฝูงหมาป่าค่อยๆก้าวถอยหลังด้วยสายตาที่หวาดผวา ทำไมอย่างนั้นเหรอ เดาได้ไม่ยาก ใส่หัวไปซะ มีศพของจ่าฝูงหมาป่ามันนอนอยู่แทบเท้าของชายผู้ที่กำลังตะโกน ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะรู้จักนิสัยของหมาป่าสคาเวนเป็นอย่างดี นิสัยรักตัวกลัวตายหลังจากที่สูญเสียจ่าฝูงไป แล้วมันก็เป็นเช่นนั้น หลังจากเห่าอยู่ 2-3 หนฝูงหมาป่าสคาเวนก็รีบวิ่งหนี หัวหน้ากองกำลังรักษาความปลอดภัยพยายามทำความเข้าใจในสถานการณ์ ถึงแม้ จะรู้ทฤษฎีแต่ว่าการปฏิบัติจริงนั้นจัดว่าเป็นคนละเรื่อง เป็นเพราะว่าจ่าฝูงหมาป่าสคาเวนเป็นสัตว์ร้ายในระดับเดียวกันกับหมีสีน้ำตาลบนโลก นอกจากนั้นอุปนิสัยโดยรวมของสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งอาจจะใช้ไม่ได้ในบางสถานการณ์ ต่อให้จ่าฝูงตาย ก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่าหมาป่าสคาเวนตัวที่เหลือจะเลือกเผ่นหนี และด้วยเหตุนี้ฉากที่มนุษย์คนหนึ่งกำลังยืนเผชิญหน้ากับพวกมันตามลำพังจึงเป็นสิ่งที่ยากจะทำใจเชื่อมันได้ลง ท่าน หัวหน้าหน่วยที่ 5 เดินเข้าไปทักทายชายคนดังกล่าวด้วยท่าทีนอบน้อม นี่มันเรื่องอะไร ฮะ โดยที่ไม่แยแสหัวหน้าหน่วย ชายปริศนาคนดังกล่าวนั้นหันกลับมาพูดกับยูทูบเบอร์ ในวินาทีที่ดวงตาประสานกัน เฮ้อ หัวหน้าหน่วยเผลอหายใจโดยไม่รู้ตัว สีหน้าเย็นชาราวกับปราศจากความรู้สึก มันมั่นใจว่านี่ไม่ใช่สีหน้าของมนุษย์โลกสมัยใหม่อย่างแน่นอน เอาละทุกคน แล้วก็ตัดจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าใช่พระเอกหรือเปล่านะ เป็นคนที่มาช่วย แต่ว่ามีขวานสีน้ำเงินนั่นแหละ น่าจะใช่แหละเนาะ บ๊ายบาย